น้ำในแม่น้ำจันทบุรียังคงเอ่อล้นและเข้าท่วมเขตเทศบาลเมืองจันทบุรี จุดนี้เคยเป็นที่จอดรถตอนนี้จอดไม่ได้นะครับ และน้ำยังคงไหลเข้ามาเรื่อยๆแผ่กระจายไปตามถนนในเขตเทศบาลจนทำให้วิถีชีวิตเปลี่ยนไปในแง่ของการค้าขายก็ไม่สามารถขายได้ เดินก็เดินตามปกติไม่ได้ค่อนข้างที่จะเงียบเหงานะครับ จุดนี้ก็เป็นน้ำที่มาจากอำเภอเขาคิชกูฏอำเภอมะขาม แล้วก็เทือกเขาสะบาบที่ไหลมาบรรจบกัน แต่ว่าถ้าเกิดขยับเข้าไปในเขตเศรษฐกิจของเขตเทศบาลนี่แหละครับ จุดนั้นก็เป็นน้ำอีกก้อนหนึ่งที่มาจากน้ำฝน ค่อยๆลดระดับลงนะครับ ยังไม่ใช่น้ำจากส่วนนี้ที่ไปบรรจบกัน เพราะฉะนั้นปัญหาที่เกิดขึ้นในจังหวัดจันทบุรีขณะนี้ที่มีน้ำท่วมขังระบายไม่ทันหลายๆครั้ง ส่วนหนึ่งก็มาจากความเปลี่ยนแปลงของพื้นที่ที่อยู่อาศัยด้วย และก็มาจากปริมาณฝนที่ตกมากขึ้นกว่าปีก่อนๆด้วยครับ น้ำที่ท่วมในเขตเทศบาลจันทบุรีแบ่งเป็นสองส่วน จุดแรกมาจากแม่น้ำจันทบุรี รับน้ำจากพื้นที่ต้นน้ำเทือกเขาในเขตอำเภอเขาคิชกูฏและอำเภอมะขาม ไหลบ่ามาตามลำน้ำเข้าสู่ตัวเมืองจันทบุรี ส่งผลให้น้ำเอ่อล้นท่วมถนนศรีจันทร์ ถนนศรีสาคร ตามซอยท่าแฉลบบางส่วน ถนนคลองขุด และถนนมหาราชขณะเดียวกันฝนที่ตกหนักบริเวณตอนล่างของลุ่มน้ำทำให้เกิดน้ำไหลหลากจากเทือกเขาสะบาบทั่วหมู่บ้านชายัน เทศบาลตำบลพลับพลานารายผ่านถนนสุขุมวิทเข้ามาบรรจบกับปริมาณน้ำที่ไหลมาจากพื้นที่ตอนบนเอ่อท่วมในพื้นที่เศรษฐกิจก่อนจะไหลลงสู่อ่าวไทยในเขตอำเภอแหลมสิงห์ซึ่งจะต้องใช้เวลา หนึ่งถึงสอง วันชาวบ้านในซอยท่าแฉลบสองยังต้องใช้ชีวิตอยู่กับน้ำที่ท่วมขังมานานและไม่มีทีท่าว่าจะลด
มีแรงก็ทำใหม่ครับอืม ก็ มัน อยู่ใต้ฟ้าครับถึงฤดูเขาก็มีพายุฝนอะไรก็ มันก็มีเกิดขึ้นทุกปีครับ แต่ว่ามันก็ยังดีครับว่ามัน มันมาแบบไม่ใช่ว่ามันหนักมันหน่วงอะไร มันมาแบบมันจะมาเร็วว่าที่ว่าเอาตั้งตัวไม่ทัน แบบนี้ครับ
นี้ก็ยังพอเก็บอะไรได้บ้าง
พอเก็บได้บ้างครับไอ้สอง ที่สำคัญสำคัญเราเก็บก่อน
มีการแจ้งเตือนก่อนไหมครับ
ไม่มีครับไม่มีตอนแรกขึ้นมาท่อกันครับพอท่อก็เราเห็นว่าปั๊บว่ามันต้องมาแน่เราเก็บของพวกไอ้ทีวีอะไรพวกนี้เครื่องไฟฟ้าอะไรก็อะไรเก็บที่สูงก่อน แล้วก็อย่างของที่ว่ามัน มันไม่มีประโยชน์แล้วก็เลยตามเลย
ขณะที่ร้านเสริมสวยของสุดาบนถนนคลองขุดก็เก็บข้าวของแทบไม่ทันเพราะไม่คิดว่าน้ำจะมามากจนท่วมไปถึงในบ้าน
ก็บอกว่าไม่ต้องกลัวอะไรเงี้ย แล้วก็เมื่อวานกินข้าวเสร็จนั่งแป๊บเดียวมันก็มาบุบบุบบุบเลยเงี้ย
มาเร็วเลย
เอามาเร็วเลย
ไม่ตั้งตัวไม่ทัน
<laughs> แต่ทีแรกคิดว่ามันจะอาจจะเข้านิดๆไง อืมแล้วนี้ว่าไม่คิดว่ามันจะมาเร็วเหมือนกันนะ
น้ำท่วมครั้งนี้ทำให้ชาวจันทบุรีตื่นตัวและอยากให้หน่วยงานรัฐติดตามแก้ไขปัญหาการระบายน้ำในระยะยาวจากเดิมพื้นที่ที่เคยเป็นท้องนาก็แปรสภาพไปเป็นถนนหนทางบ้านเรือนสิ่งปลูกสร้างผุดขึ้นมากมายจนทับถมทางน้ำไหลผ่านส่งผลให้การระบายน้ำทำได้ช้าลงประกอบกับปีนี้ปริมาณฝนมีมากถึงสามร้อยมิลลิเมตรมากกว่าปี สองพันห้า ห้าร้อยสี่สิบสอง และปี สี่สิบสี่ ที่มีฝน สองร้อย มิลลิเมตร จนทำให้เกิดน้ำท่วมใหญ่มาแล้ว นี่จึงเป็นโจทย์ใหญ่ที่หน่วยงานในพื้นที่จะต้องเร่งหาทางแก้ไข หรือบรรเทาให้ผลกระทบจากการเกิดน้ำท่วมขังระบายไม่ทัน ติดต่อกันเป็นเวลานานเบาบางลง และระบายน้ำได้ดีกว่าเดิม สิทธิกรประกำนนถ่ายภาพ Pacharapapon พุ่มประพันธ์ รายงาน